สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองค่ะ เย้ นี่ เราใส่ชุดเพชรเต็มตัวแล้วนะ จริงๆมันมีชุดที่ดีกว่านี้อยู่นะ แต่ว่าเราเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะไปเสี่ยงอันตรายมา เราไปเสี่ยงอันตรายที่ในนรกมานะคะ นี่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือตัวนี้นะคะ มีแร่โคบอลสองอัน แล้วก็ตักเอาลาวา เอาถังไปตักลาวามาสี่ แล้วก็ glowstone หิน แล้วก็ก็เลยขุดมา ถามว่าเราเอา obsidian มาจากไหนนะคะ เราทำตัวนี้ถึงตัวของเฟสของนรกแล้ว แล้วเราก็ได้เอ่อ obsidian มาใช่ไหม เราก็เลยใช้ pickaxe diamond เนี่ยขุด แล้วเราก็ทำประตูนรกด้านล่างตรงนู้นนะคะ ทีนี้เราก็เลยเข้านรกไป แล้วก็ไปหาของมานะคะ โดยการคำนวณจากสิ่งที่เราคิดว่าคำนวณง่ายที่สุดนั่นเองค่ะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ การปั๊มลาวาโดยการปลูกนั่นเองค่ะ ปั๊มลาวาโดยการปลูกต้นไม้ ปลูกพืช นี่นะคะ นี่คือสูตรของมัน เราเนี่ยจะเอาลาวานะคะ มาทำตัวนี้ ไฟล์ Essence นะคะ อย่างนี้ทุกคนเห็นเลยเห็นไหม ใช่ แล้วก็ทำเอาตัวนี้ โดยการได้จากอันนี้ ซึ่งได้จากอันนี้ ทุกอย่างเราได้มาหมดแล้วนะคะ ยกเว้นถังลาวา โอเค งั้นมาทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลย อย่างแรกเลย ตัวนี้นะ เค เยอะแยะทุกคนเคอ่ะ อ่ะ มีลาวาตรงนี้ เคตรงนี้ มี gravel ตรงนี้ แล้วก็มี dirt dirt เราอยู่นี่ มาตรงนี้ แล้วก็ นี่ ได้มาแล้ว นี่ สาม แล้วก็สี่นะคะ นี่ ทีนี้ก็ถังเปล่า เอ่อ ไม่ใช่สิ เราต้องเอาตัวเมล็ดนี่ไปทำกับตัว Inferium Essence แล้วก็ทำกับตัว Seed มาค่ะ Seed shard shard เราเหลือแค่นี้แล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยเอาไปทำตัวนี้ทุกคน นี่ มันคือ mod ของ Tiny Mob นะคะ โดยการจับตัวสัตว์คราฟตัว ลาโซ่มานะคะ จับสัตว์มาแล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะคะกรงซึ่งกรงตัวนี้เนี่ยมันให้รางวัลมาจาก quest ช่วงแรกๆของต้นเกมนะทุกคน ถ้าทุกคนจำได้ แล้วเราก็เลยเอามาใช้นะคะ นี่ แล้วเราก็เลยปั๊มนี่ทุกคนมันก่อนที่จะถึง phase Nether เราถึง phase ของตัวของผึ้งก่อน แล้วเราก็จับตัว slime ผึ้งมานะคะ เป็น honey honey slime เพราะว่าเราเนี่ยจะทำฟาร์ม slime แต่ว่าเหมือนกับ slime มันไม่เกิดนะทุกคน เห็นข้างใต้นั้นใช่ไหมคะ มันไม่เกิดที่เราทำตรงประตู Nether อะ เราก็เลยคิดว่า เออ จริงๆมันก็มี slime ของ phase ผึ้งอยู่นะ งั้นเราเอาตัว slime ของอันนั้นอะมาฟาร์มดีไหม เพราะว่าจริงๆมันก็ได้ผลผลิต slime เหมือนกัน เราก็เลยเอามาใส่นะทุกคน แล้วเราก็เลยได้ slime มา พอเราได้ slime มาทุกคน เราก็เอามาทำเชือกตัวเนี้ยได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อ่ะ เดี๋ยวเราพิมพ์ให้ดู ลาโซ่เนาะ นี่วิธีการ craft ก็แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย lead เนี่ยมันจริงๆเราก็มีอยู่แล้ว เราไม่ต้อง craft ก็ได้แบบพวกพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ย ละเราวิธีการ craft ก็ง่ายแสนง่ายใช้ slime เราก็แค่ต้องใช้ต้นทุนหน่อยๆ จาก slime ที่เรามีแค่แปดในช่วงเริ่มเกมนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมีหนึ่ง stack ไปแล้ว เนี่ยทุกคนมันหายไปแล้ว เพราะว่าตัวเนี่ยมันจะมีการใช้งานอยู่ ถ้าทุกคนเห็นมันจะสุดขอบไม่เกี่ย แล้วมันก็สิ้นสุดได้เท่านี้ slime magma cube ซึ่งมันค่อนข้างจะยาก หมายถึงว่ามัน drop ยากกว่าตัว slime แบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราได้นะทุกคน แล้วก็เราก็เลยปล่อยไว้ตรงนู้น เลี้ยงเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องใช้ slime เยอะขนาดนั้น ถ้าเราจะใช้เราก็จะจับน้องมาแล้วก็เอามาปักฟาร์มไว้ใส่ตรงนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ไว้ในตัวนี้นะคะ มันจะการใช้งานของมันจะหมดเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหายไปนะทุกคน เราเอาไปจับมาไว้ตรงนั้นดีกว่านะ พอเราจะใช้เราค่อยน้องจับใส่ฟาร์มตัวนี้ แล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ทำอย่างอื่นก็ได้ อ่ะ งั้นเรามาทำต่อกันดีกว่านะคะ เราเหลือทำตัว seed เนาะ ลาวาใช่ไหม โอเค ตัวนี้นะ ทำตัว seed ตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ไปอาราโก ชื่อ อาร์คแอคปะ ชื่อแอคแอค มันน่าจะชื่อแอคโล แอคโลเมเมลาทิโอ ซึ่งชื่อค่อนข้างยาว Inferium สีเขียวอ่อน เยอะแยะทุกคนจริงๆอ่ะ แต่ว่าเราอยากจะเอาในกล่องเรามาใช้ให้หมดก่อนนะ นี่ถ้าไม่มีเราก็จะไปหยิบมา ทุกคนเห็นปะ เยอะ เราทำมาเยอะมาก นี่ ดินสีแดงครบ ไดมอนด์อีกสามต้น เหล็กอีกสอง ฟาร์มตัวนี้นะทุกคน เป็นไม้เราได้เยอะแยะ นี่พืช dirt โค ตัวนี้ยังไม่มีนะ กระถาง กระถางโล่ง ตัวนี้ได้มา ควอต น้ำ water essence ต่อไปจะเป็นไฟ essence อยู่ตรงนี้นะ เออ นี่ stone essence แล้วก็ไม้ตัวนี้นะคะ ดอกไม้ เราฟาร์มเอาไว้เพื่อว่าอนาเผื่อสิ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ย เราจะทำพวกเรื่องของ เอ่อ ผลผลิตที่ได้จากผึ้ง อืม เพราะงั้นเราก็เลยเก็บตุนดอกไม้เอาไว้เยอะๆนะ โดยการที่ไม่ต้องใช้บนมิวให้เปลืองแค่ทิ้งเอาไว้อย่างนั้น ดอกไม้มันก็จะปั๊มเรื่อยๆเองทุกคน คุ้มค่าคุ้มเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ผสม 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 ปุ๊บ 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 ได้มาแล้วทุกคน ไฟซีด ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ต่อไป เราอยากให้เดิร์ทเรามันเป็นเป็นสีแดง มันต้องแบบดี ผลผลิตต้องดี เพราะว่าตัวไฟเนี่ย เราว่าในอนาคตมันใช้เยอะมากแน่ๆ เรื่องของลาวาเนี่ย เพราะงั้น ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย โอเค ได้แล้วทุกคน การปั๊มลาวาจากการปลูกพืช แล้วทีนี้พอเราได้ไฟเซตตรงนี้มาใช่ไหม เนี่ย แล้วเราก็เอาถังมาปั๊มก็จะได้ลาวาเรื่อยๆทุกคน แล้วเราก็จะทำผลผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้พลังงานจากลาวาได้ แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่เราต้องมาคราฟเอง จริงๆมันก็มีผลผลิตทางเทคโนโลยีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องจักรที่ผลิตตัวของลาวาได้เรื่อยๆอยู่ ซึ่งเรากดลาวาไปใช่ไหมทุกคน มันจะค่อนข้างแบบใช้ไอเทม dining ตัวนี้นะ เราค่อนข้างงงๆมากว่ามันใช้งานยังไง เราก็ต้องคราฟตัวแทงนี้ขึ้นมาอยู่ดี แล้วเอามาผสม แล้วได้ตัวลิควิดกับตัวนี้มา ก็ ก็ยังไม่เข้าใจ ยังต้องศึกษาอีกสักพักหนึ่งนะทุกคน ซึ่งเราอยากได้แบบลาวาไวๆ เราก็เลยนี่ได้แล้วแป๊บเดียวเอง ด้วยความที่มันเป็น อ่า ตัว Supreme ด้วยแหละ ตัว dirt แบบ Supreme เพราะงั้นมันก็เลยแบบว่า Supremium ใช่ไหม เออ Supremium มันก็เลยได้เร็ว ตัวนี้ก็ไม่ได้ได้เร็วเท่าไหร่ แต่ว่าเราทิ้ง เอ เอฟ เค ไว้นานแล้ว มันก็เลยผลผลิตเยอะ Nether Quartz เอามา craft ก็จะได้เป็น Nether Quartz Essence ได้ craft ปุ๊บได้ Nether Quartz แล้วเอา Nether Quartz มาทำอะไร เราในอนาคตเราอาจจะสร้างบ้านแนวๆแบบว่า เออ มี Nether Quartz ผสมแบบแนว modern ผสมสไตล์ จริงๆก็อยากให้แนวแบบ เอ่อ ยุคกลางก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่า modern เราก็อยากได้ ยุคกลางเราก็อยากได้ อาจจะแบบผสมผสมกันไป ก็แล้วแต่ทำผลผลิตเอาไว้เยอะๆ ปั๊มเยอะๆ แล้วมันก็เวลาเราจะใช้ใช่ไหมทุกคน เราต้องทำแหล่งปั๊มอะ แหล่งผลิตให้ได้แทบจะทุกอันอะ ตอบโจทย์เราทุกๆอัน เพื่อที่ว่าในอนาคตเราจะใช้ เราจะได้เอาไปหยิบใช้เลย ไม่ต้องแบบมารออะไรเงี้ย เพราะว่าเราตุนเอาไว้อยู่แล้ว อืม แล้วในอนาคตเนี่ยเราใช้ dark oak เยอะมาก แบบเยอะจริงๆในการแบบทำหลายๆอย่าง นี่ทุกคนผลิตเรา เจ็ดคูณหกสิบสี่ เจ็ดคูณหกสิบสี่ ชิวๆเลย อ่ะมา เราก็กินโปเตโต้ อาหารมื้อปกติของเรา โอ้ย ผลผลิตได้ขนาดนี้เราต้องทำอะไรอีกเนี่ย ครั้งแรกนะทุกคนเราคิดว่าเราจะมาถึงเฟสเนี้ยช้ากว่านี้นะ เพราะว่า อ่า เรายังขาดเรื่องของสลามอะไรอย่างเงี้ย ทำผลผลิตสลามไม่ได้อะ เกือบจะรู้สึกเฟลแล้ว เฟลไปแล้วแหละ แล้วก็เออทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้อะ ยังไง อันนี้โกโรสเหรอ เอาทำอะไรได้เนาะ เราเก็บมาได้จากใน Nether ทุกคน เฮ้ย บนมิวนี้มาทำอะไรได้ ได้ดอกแบบนี้เหรอ เรามีแร่ตัวนี้อยู่นะ Chaos Crystal เรามีอยู่นะ ตรงรังตรงนู้น แบบเรืองแสงเหรอ แบบใสด้วย นี่เราไหนๆเราก็ได้มาแล้ว เรามาทำ Glowstone Seed ดีกว่า เป็น Glowstone แล้วก็ตัวสีส้ม ตัว Essence สีส้ม แล้วก็ตัว shard เราขาดแคลน shard อืม ขาดแคลนชาร์จมากๆ ไม่เป็นไร ขาดแคลนก็แค่หา ไม่เห็นจะยากเลย หา หาจากไหน หาจากไหน โอ้ เรามีผลผลิตตั้งเยอะตั้งแยะทุกคน เราขอหา dirt เอ๊ะ หา stone โอเคไม่มีแหละ เราจะได้ craft เราจะได้ อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้มันจะแบบ ไม่ได้ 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 stone ทำยังไงนะ อ่ะ แร่โค โอ้ เยอะเกินไปหรือเปล่า อ่า มาเลย มาเลย ตอนนี้ก็ยัง อุ้ย ได้ ได้แล้ว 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 อุ้ย อยากได้ fortune น่ะ จริง อยากได้ fortune แต่ในอนาคตถ้าหา fortune ทำ ก็ได้ชาร์จเยอะๆ อันเดียวเองอ่ะ มันไม่ได้ ไม่ได้เลย เฮ้ย ใช้อันนี้ขุดได้สอง เกี่ยวไหมอะ หรือสุ่ม ไม่รู้อ่ะ ข้างหน้าก็ใช้เหมือนเดิมแล้วกัน โอเค ลักษณะแบบนี้นะทุกคน คือการที่มานาหมดเนี่ย เราก็แค่เติมพลังงานให้น้อง กินให้เยอะๆ แบบนี้ มันก็จะจ่ายตกมานาลงนี่ แล้วตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะทุกคน เป็นแบบ นี่ รออีกสักพัก ระหว่างนี้เราก็เปะไปก่อน บางทีอันนี้ก็ได้สุ่มไดมอนด์เหมือนกันนะ แต่ว่า ไดมอนด์เรามีที่ปั๊มแล้วอะ แต่ตัวฉายเราต้องปั๊มจากอันนี้อย่างเดียวอะ อืม เดี๋ยวเรามา เฮ้ย เราไม่อยากฆ่าน้องเลย มีวิธีการที่เราจะได้หนังมาแล้วก็ไม่ต้องฆ่าน้องทิ้งนะ ทำชั้นหนังสือใช่ไหมล่ะ หาฟอร์จูนใช่ไหมล่ะ อยู่ตรงไหนนะ เชือกนี่ เรามีวิธีนะทุกคนที่จะได้หนังวัวโดยการที่ไม่ฆ่าวัว แค่จับสักตัวหนึ่ง มา ผลผลิตใส่ลงไป นี่ นี่ทุกคนน้องก็จะมาอยู่ในนี้ <laughs> เหมือนรูปปั้นเลย แล้วก็ผลผลิตก็จะลงมาตรงนี้ ระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นรอนะคะ อ๋อ ทำพวก เนี่ยทุกคนเรา มันจะข้ามเฟส ตัวก่อนที่จะถึงเนเธอร์ข้ามตัวเมจิก้ามา ตัวเมจิก้ามันได้ตัวสีเขียวนี่มา น้องน่ารักมาก ชื่ออะไร ไซฟ์เหรอ แล้วก็ได้ตัวนั้นอะทุกคน เหมือนดาฟเลยอะ